นี่คือรายการ ที่มีสาระเชิงช่าง หลากหลายสาขาอาชีพ ไม่รู้ ทำไม่เป็น อยากรู้ เราจะเจาะลึก ทุกคำถามเราจะค้นหาคำตอบ นี่คือรายการช.ช่าง รอบรู้
ช่วง เทคนิคช่าง
สนับสนุนโดยไทยแซท LED Lighting ไทยแซท Solar Shop สินค้าราคาช่าง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่หน้าอินเวอร์เตอร์แบบ on grid ฮะ
อินเวอร์เตอร์ทำงานจะมีเสียงพัดลมวีด
นั่นสิฮะรำคาญ
และบางครั้งพัดลม คุณภาพมีปัญหา เสียงก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย งึงงึงงึง
ฮะ
หรือบางครั้งพัดลมก็เสียไปเลยก็มี
ครับ
ความร้อนก็เลยเยอะขึ้น
ครับ
ตอนนี้เขาเลยแก้ไขโดยการออกแบบจากเริ่มแรกเลย
อ่าอ่า
บางครั้งอย่างก่อนหน้านี้ปี 2 ปีโซล่าเซลล์ยังใหม่ในบ้านเรา
ครับ
ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้ออินเวอร์เตอร์เขาไม่รู้ว่ามันแตกต่างยังไง ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
รู้แค่ว่าอ้าวเห็นในเน็ตมีคนเคยใช้ก็เอาตามกัน
ครับ
บางครั้งรุ่นที่ดีกว่าก็มี
คุณการุณครับ ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ที่อาจารย์ได้เห็นได้
เอาของคุณการุณก่อน
ของผมตัวนี้นะฮะก็คือเวลาเราติดตั้งเนี่ยหลายท่านจะเคยเห็นติดตั้ง
ติดตั้งอะไรฮะ
on grid inverter
on grid inverter ฮะ
หรือว่า off grid หรือ hybrid หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้งานติดตั้งดูมีมาตรฐานมากขึ้น
ฮะ
และดูสวยงาม
ฮะ
ตัวอย่างเมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นเบรกเกอร์แบบสับขึ้นสับลงใช่ไหมฮะ
ฮะ
สับขึ้นสับลง
อ้าวขอแสดงภาพไปดูครับ
สับขึ้นสับลงแต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยประยุกต์ท่านจะเห็นว่ามีฟิวส์ ด้วย
ฮะ
แผง PV เข้ามาที่ตัว DC switch ตัวนี้
ครับ
แล้วจาก DC switch out ไปที่ inverter ข้อดีของตัวนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดมีการมีฟ้าผ่าหรือไฟกระแสผิดปกติฟิวส์ขาด
ฮะ ฮะ
แต่ถ้าตอนฟิวส์ไม่ขาดเนี่ย เราเปิดทำการ on เครื่องอยู่เนี่ยฟิวส์จะเป็นตัวตัดทุกอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่ากระแสเกินใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราอยากจะดูตอนนี้เราดูไม่ได้นะเพราะตัวนี้
ครับ
protect ไว้
ฮะ
บางครั้งช่างติดตั้งอาจจะเผลอว่าเอ้ยเครื่องทำงานแต่ฟิวส์ขาดไหมอะไรไหม หรือเปิดตู้ดูอยากจะตรวจเช็คสภาพถ้าเปิดฟิวส์ตอนเครื่อง
ฮะ
on อยู่เนี่ยโอกาสที่อินเวอร์เตอร์เสียจะมีสูง
ฮะ
แต่ตัวนี้ จะมีการ protect ถ้าเราเปิดสวิตช์ on อยู่เครื่องทำงานอยู่
ครับ
เราจะเปิดฟิวส์ไม่ได้
ครับ
เราต้องปิดมาที่ off ก่อน
ฮะ
ถึงจะเปิดฟิวส์ออกมาดูได้ เนี่ยฮะ
อ๋อ เอฟิลนี่เป็นแบบไหนครับเนี่ย
ฟิวส์ DC ฮะ
อ๋อ
ครับเราก็จะเห็นว่าเป็นฟิวส์แบบนี้ฟิวส์กระบอกเป็นฟิวส์ DC
อ๋อฮะ
ตัวนี้ก็จะช่วย 1 เรื่องความปลอดภัย 2 เรื่องความสวยงาม
ฮะ
บางท่านอาจจะ เดินสายไฟไม่ค่อยเก่งหรือว่าใส่เข้าเบรกเกอร์ไม่ค่อยสวยเข้าตู้ไม่ค่อยเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยถ้าเราใช้ตัวนี้ก็ง่ายขึ้นทำให้งานออกมาดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ฮะ ฮะ ครับ
และความปลอดภัยก็ด้วย
เอ๊ะแล้วชุดหนึ่งต้องใช้กี่ตัวเนี่ย
ชุดหนึ่งอินเวอร์เตอร์ใช้1ตัว
อ๋อ
ถ้า3กิโลวัตต์อย่างในมือของอาจารย์นั่นคือตัวสำหรับ1กิโลวัตต์ถึง3กิโลวัตต์
ฮะฮะ
เราต่อจากแผง
อ๋อ
PV MC4
เอานี่มี MC4 ให้เลยเลยครับ
ใช่
อ๋อ
ตัวนั้นก็คือท่านเสียบเข้าไปปุ๊บ
มาปักเลย
กันน้ำด้วย
อ่า
ครับแล้วเอาจาก MC4 นี้ก็ออกไปที่อินเวอร์เตอร์ สำหรับ1 string
อื
คือตัวรุ่นนี้ 1-3 กิโลวัตต์ใช้ตัวนี้ได้
ม ฮะเอ๊ะนี่งาน
แต่
indoor หรือ outdoor
งาน indoor ฮะ
indoor นะ
ครับ
นะไม่ต้องไปลงกล่องอะไรแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ต้องลงกล่องแต่ถ้าถามว่าติดตั้ง outdoor ได้ไหม outdoor ได้แต่ขอให้มีชายคามีร่มเงาบังครับมีหลังคากันสาดอะไรอย่างเงี้ยฮะได้
อ๋อ ฮะฮะฮะ ครับและตัวนี้ต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้มีฟิวส์เข้ามาด้วย
ฮะ
ส่วนตัวนี้ฟิวส์เข้าไปอยู่ในกล่องอีกกล่องหนึ่งครับความแตกต่างนิดนึงตรงนี้เท่านั้นเอง
ฮะ เอานั้นต้องแอบถามนี่ละให้ท่านผู้ชมด้วยน้ำลายไหลบ้างไม่ใช่เนี่ยท่านผู้ชมน้ำลายไหลนะผมก็น้ำลายไหลเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะไปกดตังค์ซื้อแล้ว
ครับ
เท่าไหร่
พันกว่าๆเท่านั้นเอง
กว่ามากกว่าน้อย
เอาแค่กลางๆก็พอฮะ
และตัวนี้บ้าง
ตัวนี้ก็ปลายๆนิดๆ
อ๋อ
พันปลายๆนิด
มีสองตัวนี้เองใช่ไหมหรือมีตัวไหนอีก
ๆมีตัวอื่นอีกนะฮะ
อ่า
จริงๆถ้าตัวนี้เนี่ยถ้า
ฮะ
ทุกท่านถ้าเจอแบบว่า5กิโลวัตต์ถ้า5กิโลวัตต์อินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องใช้2 string
ฮะ
MC4 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น double จะมี2อันออกมา
อ๋อหมายความรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้จะมี
รุ่นแบบเนี้ยแต่มี
ใช่จะมี2 MC4
อ๋อฮะฮะฮะ
คืออันนี้ท่านจะเห็นว่ามี 1 แต่ตัวนั้นจะมี2อันนี้อีก2รวมเป็นด้านบนเนี่ย4ด้านล่างอีก
อ๋อ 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 อ๋อ
4ท่านก็ประหยัด ไปเลยละทีเดียวล่ะเพราะตัวนั้นก็พันกว่าๆเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
<laughs> ข้อดี ส่วนทางด้าน AC out ในเมื่อ
ฮะ
DC มีแล้วเนี่ย
AC out
AC ก็
เอ๊ะ AC out นี่ต่อจากอะไร
ต่อจากอินเวอร์เตอร์เข้าไปที่ไฟบ้าน
ต่อจาก
ในเมื่อ
เอ้างั้นมันก็ต้องใช้ด้วยสิครับเนี่ย
ใช่พอ DC สวยแล้วเนี่ยจะปล่อยให้
ฮะ
AC ขี้เหร่ไม่ได้
ไม่ได้
เราก็ต้องใช้เป็น AC ท่านเคยเห็นตัวเบรกเกอร์ขนาดเล็กๆไหมฮะที่เป็นแบบสับขึ้นสับลง
ต้องเท่าเทียมกัน ฮะฮะ ฮะเดี๋ยวมีภาพให้ดู
สับขึ้นสับลงจริงๆแล้วมันก็จะถูกแฝงอยู่ในนี้แหละฮะ พอเราสับขึ้นปั๊บ
ฮะ
ข้างในจะมีตัวเตะให้เบรกเกอร์สับขึ้นเหมือนกัน
ฮะ
พอเราสับลงปั๊บมันก็เตะลงเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ตัวนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่า
ฮะ
ราคาจะใกล้เคียงกับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนั้น เหมือนกับว่าแถมกันมาเลยทีเดียวแล้วฮะ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่วะ
ไม่ถึงพันฮะตัวนี้ไม่ถึงพัน
อ๋อ
ทางด้าน AC
AC
สวยเวลาเราติดตั้ง DC ปุ๊บ
ฮะ
อินเวอร์เตอร์ปั๊บ
ฮะ
AC out ปุ๊บโอ้โหทำงานก็ง่ายปลอดภัย
ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมฟังแล้วก็งง ตกลงนี่ตัวนี้แทนอ๋อตัวนี้มันมีฟิวส์นี่นะ
ใช่คือ
อ๋อ
จุดสำคัญนิดนึงคือว่าเวลาเราติดตั้ง on grid inverter เนี่ย
ฮะ
จำเป็นต้องมีฟิวส์สาเหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ
เวลาเกิดกระแสหรือว่าโวลต์ผิดปกติทางด้านแผงเนี่ยฟ้าผ่าอะไรเลย
ฮะ
อินเวอร์เตอร์เรามีราคาสูงอยู่เราไม่อยากให้อินเวอร์เตอร์พัง
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นฟิวส์มันตัดได้เร็วกว่าเบรกเกอร์พอนึกภาพออกไหมฮะ
ฮะฮะฮะ
เบรกเกอร์ยังไม่ทันได้ทิปเลยฟิวส์ขาดละ
อ๋อ
เราเปลี่ยนแค่ฟิวส์ตัวหนึ่งไม่ถึง100 บาท
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
พอเราเปลี่ยนฟิวส์เสร็จก็ใช้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมละ นั่นคือเราเลยจำเป็นต้องมีฟิวส์
ฮะ
ถึงถ้าเราใส่ติดตั้งเป็นตัวนี้เราก็อาจจะมีชุดฟิวส์อยู่ข้างๆกันก็ได้ แต่ถ้าเอาแบบสำเร็จรูปก็ตัวนี้ก็จะสวยกว่า
อ๋อแต่อันนี้ไม่มี
ไม่มี MC4 ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับ
MC4 อืม
ระบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ฮะ
จะสังเกตได้ว่าจะมีปลั๊กตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวโทษนะผมไม่เคยเห็นเลยมั้งเนี่ย
ครับ
อ๋อครับนี่นะครับท่านผู้ชม
จะเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันแต่ระหว่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวกั้น
เนี่ยปลั๊กแบบนี้ ครับ
หัวปลั๊กมันที่แถมมากับตัวนี้จะมีตัวกั้นเวลาเราขันไปเราไม่ต้องกลัวเลยว่าสายลบกับบวกจะแตะกัน
อื
ไม่ต้องกลัวมันจะกั้นไว้เลยฮะ
ม
จะมีความปลอดภัยสูง
ครับ อ่า ครับ
จะทำให้งานของท่านกลายเป็นงานแบบมืออาชีพ
ครับ
ครับ
ครับเรื่องเบรกเกอร์สวิตช์ชุดนี้นะครับก็ถือว่าแหมสุดยอดคงต้องน่าครอบครองละเนื้อหาก็จบตามนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเรื่องปั๊มน้ำกัน